ความเป็นรวมไทยสร้างชาติณวันนี้ต้องพูดแทนพรรคเต็มตัวแล้วเพราะเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคแล้วเนี่ยนะแม้ว่าจะยังไม่ไม่ได้มีตำแหน่งบริหารอะไรนะ
ผมผมไม่ ผมจะไม่ ไม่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 มีตำแหน่งบริหารครับ
โอเคไม่ได้เป็นรองหัวหน้าพรรคไม่ได้เป็นอะไรนะ
ไม่ครับไม่ครับ
เป็นพรรคเฉพาะกิจไหมลุงตู่ไม่อยู่แล้วครั้งหน้าจะยังมีอนาคตจะถูกย่อยสลายเหมือนที่บ้านป่าเขาโดนไหม
คือผมนี่เคยคิดนะ
ครับ
เพราะว่าประวัติศาสตร์พรรค ที่มาจากการทำรัฐประหารนี่เป็นพรรคเฉพาะกิจหมดอ่ะ ทีนี้ผมเองเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ ในช่วงสามเดือนหลัง ซึ่งผมมีความผูกพันกับคุณพีรพันธ์เพราะว่าเราทำกฎหมายมาด้วยกันผมว่าพี่ตุ๋ยเป็นคน เวลาแกมุ่งอ่ะเขาเรียกมุ่งเวลาแกมุ่งแกโคตรมุ่งเลยไปเลยและแล้วเอกนัฏเองขิงคุณขิงเองก็เป็นน้องที่สนิทกันมานานมาก เป็นนายทั้งคู่นายพีรพันธ์และนายเอกนัฏไม่ใช่พรรคทหารแล้วก็เขาก็มีหน้าที่ประคองพรรคเขาผมก็เห็นเอ๊ะในช่วงขวบปีเขาประคองพรรคเข้ามาได้ที่ไม่มีลุงตู่เพราะลุงตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้ว เขาก็ประคองพรรคเข้ามาทรงนี้ ผมก็คิดว่าเราช่วยกันนะประคองให้พรรคมันเป็น สถาบันทางการเมืองให้ได้ก็พยายามทำให้สุดความสามารถพรรคการเมืองทำยากครับ ทำยากครับผมเองเคยทำพรรคมาแล้ว
คือที่มามันอาจจะโยงใยจริงแต่ด้วยความเป็นตัวบุคคลพอเห็น
อืม
การทำงานแล้วทั้งคุณพีรพันธ์ทั้งคุณเอกนัฏ
อืมผมว่าเขาลุยนะทั้งคู่เนี่ยลุยทั้งคู่แล้วนายทั้งคู่มันมันไม่ใช่เป็นพรรคที่มีกลิ่นอาย แน่นอนนะคน ตั้งคนแรกก็ลุงตู่เป็นหัวหน้าเป็นเป็นผู้นำแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วตอนที่ผมเข้ามาก็ไม่ใช่แล้วผมก็ไม่ได้เห็นกลิ่นอายของความเป็นทหารอยู่ในที่นี่
รวมไทยสร้างชาติอีกแล้ว
ไม่เห็นครับ
แล้ว เอาจริงๆในทางการเมืองมันก็ต้องมีแม่เหล็กดึงดูดคะแนนอะลุงตู่ก็คือแม่เหล็กของรวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ก็ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่แม่เหล็กในทางการเมืองอ่ะแล้วครั้งหน้ามันจะมีอนาคตได้ยังไงสำหรับรวมไทยสร้างชาติ
ผมเชื่อมั่นนะผมมาอยู่กับคุณพีรพันธ์เนี่ยผมชอบ character ที่ชัด เอาคือเอาไม่เอาก็ไม่เอาไม่มีแทงกลาง ผมว่า character นี้ เราอยากเห็น โดยเฉพาะ ซีกฝั่งที่ยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ชัดเจนเรื่องอื่นประนีประนอมได้เรื่องนี้ไม่ประนีประนอม ผมว่าผู้นำแบบคุณพีรพันธ์ชัดเจนนะในในความรู้สึกผมแล้วก็ผมยังอยากเห็นพรรคเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆแต่การเมืองคุณวราวิทย์มันไม่แน่ไม่นอนหรอก
เข้าใจ
เพราะว่าบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับ บ้านใหญ่ยังคงสำคัญ ระบบเดิมๆก็ยังอยู่สิ่งใหม่ก็ต้องใส่เข้าไปด้วยอยู่ที่ผลงานทำให้ดีที่สุดในเวลาที่เหลืออยู่ครับ
มั่นใจว่าคุณพีรพันธ์มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นแคนดิเดตนายกของ
ครับ
ของรวมไทยสร้างชาติได้แล้วความหลังครั้งเก่าล่ะคุณณัฐวิทย์นี่ก็ผมเรียกว่าเป็นขาประจำคุณทักษิณก็คงจะไม่ผิดเหมือนกันนะก็วิจารณ์คุณทักษิณมาตลอดตั้งแต่อยู่กับประชาธิปัตย์
คือผมว่า
ณวันนี้หายไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่หรอกครับผมก็เหมือนเดิมอ่ะคือผมคิดว่าปลูกอะไรได้กินอันนั้นอ่ะคือทุกอย่างอ่ะเราปลูกอะไรไว้เราก็ได้กินนั้นตลอดสิ่งไหนที่เราทำวันนี้มันก็เป็นผลพวงในภายภาคหน้าทั้งสิ้นคือทุกอย่างต้องต้องอยู่กันแบบ รักษาน้ำใจซึ่งกันและกันเนาะแต่ว่าอะไรที่เขาทำไว้ในอดีตผลนั้นมันก็ยังอยู่ผลไม่ได้หายไปถ้าวันดีคืนดีจะบอกให้นิรโทษกรรมในความผิดที่นั้นก็ไม่เอาอยู่ดีสิ่งที่เคยยืนยังไงยืนไม่เปลี่ยน แต่แต่สิ่งที่เรากำลังพูดเราถึงพูดสิ่งที่ทำประโยชน์ในชาติบ้านเมืองในอนาคตข้างหน้าที่บอกเรื่องพลังงานเรื่องต่างๆที่เราสัญญาไว้เราก็ทำของเราแต่อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วในอดีตเราไม่ลบมัน ไม่ลบมันยังอยู่
อ่ะ